นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมจีเมาขนาดนี้
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะพอดีแอปบังเอิญไปเจอก็เมาแล้ว ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกับพี่คีหรือเปล่านะคะ
มีอะไรกันอ่ะทะเลาะอะไรกันหรือเปล่ามีเรื่องอะไรทำไมไม่ค่อยพูดค่อยจากันล่ะ
ผมเป็นพ่อของโมจิ ผมรักกด
ว่าไงนะ
ผมรักกด
อะไรอะพูดอะไร
ได้ครับคุณป้า
เป็นไงอะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ เจอจีไหม
เจอแล้ว
เจอแล้วแล้วทำไมต้องเครียดด้วยเรา
คุณป้ารู้ความจริงเรื่องที่เราโกหกท่านหมดแล้ว
รู้ได้ไง
พี่จีมันเมาไม่ได้สติ มันก็เลยเล่าความจริงทั้งหมดให้คุณป้าฟัง
ที่พวกเธอเห็นป้าเป็นอะไรฮะมีเขาบนหัวหรือยังไงถึงได้รวมตัวกันปิดบังเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้
ขอโทษนะครับคุณป้า
โทษค่ะ
แต่ ป้าอย่าไปว่ากฎเขาเลยครับ ที่กฎเขาทำไปอ่ะ มันเป็นเพราะว่าลินเขาจะไปทำแท้งอะครับ
ห้ามไม่ให้ทำแท้งเนี่ยมันก็ดีอยู่หรอก แต่รับจ้างเป็นแม่เพื่อเงินแล้วก็หลอกเจ้าคีแต่งงานเนี่ย มันไม่มากเกินไปเหรอ เสียแรงนะที่ฉันรักเธอเหมือนลูกเหมือนหลานแท้ๆแล้วมาหลอกกันได้แบบนี้ ฉันคงรับเธอเป็นหลานสะใภ้ต่อไปอีกไม่ได้หรอกนะ
กด ฉันขอคุยด้วยหน่อย
นี่แกยังมีหน้ามาคุยกับกฎอีกเหรอ ทำคนอื่นเดือดร้อนไปหมดนะ
กดขอร้องแหละ ไปหาที่เงียบคุยกัน ฉันมีเรื่องสำคัญจริงๆอ่ะ
งั้นก็คุยตรงนี้แหละ
งั้นเดี๋ยวผมไปรอที่รถนะ
จี ไปไหนคุยตรงนี้แหละ
กด แกไปอเมริกากับฉันนะ
อะไรนะ
ไปอยู่ที่อเมริกาด้วยกันแกฉันแล้วก็โมจิอ่ะ
ทำไมฉันต้องไปกับแกด้วย
แกเคยรักฉัน แกก็ต้องรักฉันได้อีกอ่ะ
แกฟังนะจี ฉันไม่ได้รักแก
แกต้องรักฉันแน่ๆแกทำทุกอย่างเพื่อฉันมาตลอดอะ
แกยังไม่หายเมาหรือไงฮะถึงได้พูดจาเพ้อเจ้ออะไรแบบเนี้ย
ฉันพูดจริงๆหรือ แต่แกรักพี่คี แกถึงได้ปฏิเสธฉันแบบเนี้ย
ใช่ ฉันรักเขา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คิดอะไรกับฉัน แต่ฉันก็รักเขา ฉันรักคุณคี และฉันไม่มีวันไปจากเขาด้วย แกได้ยินชัดแล้วใช่ไหม